สวัสดีครับ ลองเสียง Asturias นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น D.Prewar นะครับ ผลิตปี 2016 นะครับ สภาพสวยนะครับ สวยกริบเลยครับ ไร้ริ้วรอยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวลองเสียงดู ตัวนี้ไม้หน้าเป็น Solid Sitka Spruce นะครับ ส่วนไม้ข้างไม้หลังเป็น Rosewood Bridge กับ Fingerboard เป็น Ebony นะครับ Strum ดีมากนะครับ ตัวนี้เสียงพุ่งนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มี ใบ cer มาด้วยนะครับ ปี 2016 180,000 เยน แต่ว่า รู้สึกว่าปัจจุบันเป็น 220,000 แล้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเคสจากญี่ปุ่นนะครับ เป็น ABS แล้วก็กันน้ำด้วยนะครับ ยี่ห้อมารุอินะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็จับไปใช้ได้นะครับ